สวัสดีครับวันนี้พบกับ Tour ลั่น ลั่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวลำโพงหรือว่าแอมแต่อย่างใดนะครับ วันนี้จะมาทำลาบนะครับเพื่อฉลองนะครับ ผู้ติดตามครบ หนึ่งร้อยท่านนะครับ ก็จะทำลาบแบบทางเหนือนะครับ เป็นลาบหมูนะครับ ลาบแบบทางเหนือเลยนะครับ ก็จะสับเนื้อให้ละเอียดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะครับขอสับเนื้อก่อนนะครับ นี่นะครับลาบออกมาแล้วก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ทางเหนือการลาบคือการสับนะครับเอามาสับนะครับเรียกว่าสับ ภาคกลางนะครับทางเหนือเขาเรียกว่าลาบนะครับ เป็นเนื้อหมูนะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมา ทำการยำลาบกันนะครับ ก็ติดตาม ต่อไปนะครับ นี่นะครับพริกลาบเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการ สูนลาบนะครับทางเหนือเรียกว่าสูนลาบครับกดลาบนะครับ ก็จะใช้พริกสำเร็จรูปนะครับของแม่นวลจันทร์นะครับ พริกลาบของทางเหนือนะครับ ดังพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ สูนลาบกันเลยครับ ก่อน จะลงมือทำนะครับก็ต้อง จิบน้ำลำไยก่อนนะครับ จิบน้ำลำไยล้างคอก่อนครับ เอาครับ ต่อไปนะครับก็จะเอาพริกลาบมาคั่วนะครับ ให้มันหอมนะครับ คั่วน้ำมันนะครับ ให้พอหอมนะครับ พอหอมเสร็จเดี๋ยวก็ เอาไปยำครับ พอกัน ก็ต่อไปนะครับเอาเลือดลงไปเลยนะครับ ใส่เลือดครับเลือดสดๆตามด้วยพริกที่เราคั่วมานะครับ ความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ
เอาป่ะ หก
พอหยุดเลย ต่อไปนะครับปรุงรสด้วย
เพราะว่าอยากกิน
ผงชูรสนะครับ
เอาอยากเมา
ใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ ปรุงรสด้วยผงชูรส แล้วก็เกลือนะครับใส่แค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เกลืออย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็มนะครับ พอก่อน คนครับ แล้วก็จะตามด้วยผักนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ผักก็จะใส่แค่ ผักผักชีต้นหอมนะครับ สองอย่างใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ชิมนะครับรอรับประทานขึ้นโต๊ะได้เลยครับผม ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว เก้าสิบสองท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ เดี๋ยวก็จะจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ ปั้นข้าวเหนียวนะครับ เข้าปากเลยครับ พอ